ง่ายๆพูดง่ายๆเลยข้อตัวอย่างที่2เราจะ integrate อะไร ใช่ไหม แต่ถามว่า integrate ออกไหมยังเพราะว่าอะไรไอตัวเนี้ยเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยโจทย์นี้เขาเรียกว่า อะไร ฟังก์ชันอะไร ดีมาก ฟังก์ชัน ตรรกยะ เป้าหมายคือต้องทำให้เป็นเศษส่วนย่อยนะครับ เราดึงมันแยกเลยไม่ต้องเขียน integrate ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราดึงแค่ตัวมันออกมา x กำลัง2บวก 2x บวก3หารด้วย x กำลัง3ลบ x นะครับ อ่ะตัวนี้ แยก factor ได้ไหม โอ้โหตอบชื่นใจมากนะครับ ไหน x กำลัง อะไรนะ x กำลัง2บวก 2x บวก3ไหนแยก factor ให้ดูดิ ได้ตอบได้ x
ไปอีกรูปหนึ่ง
x อะไร
บวกสาม
x บวก3กับ
อีกรูปหนึ่ง
x ลบ1ผิด ผิด ผิดเพราะมันเป็นอะไร อันนี้บวกนะครับเอาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นแยก factor ต้องมีกี่วงเล็บ2 x มีกี่ตัว2คำตอบคือ รู้แน่ๆว่า1 3ต้องใช้บวกคู่เพราะฉะนั้น ใช่ใช้ x บวก1อันหนึ่งรู้สึกว่ามันเป็นเฮ้ยตรงกลางมันเป็นอะไรนะ มันเป็น2รู้แน่ๆว่าใช้1 3แต่ว่าต้องเอามา ไม่มันมี2กรณีไม่บวกไม่บวกบวกก็ ลบลบอันใดอันหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ใช้บวกบวกก็ได้อาจจะได้ใช้ลบลบหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นบวกอะไรนะ บวก2นะครับถ้าเราแยก factor รู้สึกจะแยกไม่ออกนะครับตัวนี้เห็นไหมพอเจอตัวข้างบนปุ๊บตันเลยคาเลย x กำลัง2บวก 2x บวก3แยกไม่ออกคาไว้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวถัดไป x กำลัง3ลบ x x แยกไม่ออกนะครับ x 3ลบ x ทำไงดึงตัวร่วมได้ไหม ดึงได้ถ้าดึงตัวร่วมจะเป็น x x กำลัง2ลบอะไร โอเคที่ทำได้คือตัวข้างล่าง เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก3หารด้วย x x กำลัง2ลบ1ที่ผมแยก factor ให้ดูเมื่อกี้ ผมลองทำให้ดู ก็มันไม่ออกอ่ะใช่ไหมเกิดอยู่ในกรณีที่เราทำเองอ่ะก็มันแยกไม่ออกอ่ะต่อถามว่าทำไงต่อได้นะครับ จำได้ไหมไอตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ในรูปของอะไร เข้าสูตรอะไร หน้ากำลังสอง อะไรนะ
2 บวก 2 หน้า บวกหลัง
สูตรของมันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ใช้สูตรนี้ละเท่ากับ มี2วงเล็บมี2วงเล็บ หน้าอันนึงหน้าบวกหลังอันนึงหน้าอะไร หน้าลบหลังจะได้ใช้สูตรนี้กับตัวนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นมองให้ออก x กำลังสองบวก 2x บวก3หารด้วย x ตัวนี้เหมือนเดิมแต่ตัวนี้นะครับให้เรามองเป็น x กำลังสองลบ1กำลังสอง ใส่วงเล็บปิดเพราะฉะนั้นวิธีการดูนะครับ x ตัวนี้ คือหน้า 1 ตัวนี้คือ หลัง เพราะฉะนั้นเวลาเข้าสูตรนะครับ เท่ากับ ตัวข้างบนเหมือนเดิม x กำลังสองบวก 2x บวก3หารด้วยแยกได้2 factor x ตัวนี้อยู่เหมือนเดิม x อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็หน้าหลังใช่ไหมก็จะเป็น x บวก1กับ x ลบ1 x บวก1 x ลบ1อย่างเงี้ยจบละ ทำต่อไม่ได้ละเพราะว่าเราจะขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มโดยการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ เทียบ สัมประสิทธิ์เอาสั้นๆสั้นๆเราจะเริ่มจากตัวไหนก่อน เอาโจทย์ตัวเนี้ยไปคิดนะครับ เอาโจทย์ตัวเนี้ยไปคิดอ่ะผมจะวงกลมไว้ อ่ะเทียบสัมประสิทธิ์โดยตัวเนี้ยแหละนะครับ x กำลังสองบวก 2x บวก3หารด้วย x x บวก1แล้วก็ x ลบ1อ่ะวิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ จำได้ไหมไอตัวนี้เขาเรียกว่า ไอตัวนี้ เขาเรียกว่าฟังก์ชันอะไรครับ ฟังก์ชันอะไร ตรรกยะ ฟังก์ชันตรรกยะใช่ไหมแล้วเราพอเทียบสัมประสิทธิ์ปุ๊บ เราจะต้อง ทำยังไงมี3ก้อนก้อนแรกคือ x ใช่ไหมก้อนที่2คือ x บวก1x บวก1อีกก้อนหนึ่ง x ลบอะไร เราแยกแค่นี้ x ลบ1แยกแค่นี้นะครับใส่วงเล็บให้หน่อยใส่วงเล็บใส่วงเล็บ แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น a b c พอเสร็จปุ๊บตรงกลางก็ขั้นบวกเลยขั้นบวก ตัวนี้แหละเขาเรียกว่า เศษส่วนย่อย เศษ ส่วน ย่อยเห็นไหมเราเริ่มแบบค่อยๆไปแล้วเราก็ต้องพอเราเทียบสัมประสิทธิ์ใช่ไหมเทียบสัมประสิทธิ์เพื่ออะไรหาตัวแปรครับตัวแปร a ตัว b แล้วก็อะไร c เพราะฉะนั้นเทียบสัมประสิทธิ์เพื่อ หา a b c เอ้าทำเหมือนเดิมตัด3ตัวนี้สังเกตดูตัด3ตัวนี้เทค ก็ทำแบบนี้ครับ x กำลัง2บวก 2x บวก3หารด้วย x x บวก1 x ลบ1แล้วเราทำยังไง ผมจะเขียนตัวเดิมก่อนอันนี้ก็ a หารด้วย x บวกด้วย b หารด้วย x บวก1แล้วก็ บวกด้วย c หารด้วย x ลบ1อ่ะ ผมเหลือไว้แบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ x x บวก1 x ลบ1อันนี้คูณเข้านะอันนี้ก็ x x บวก1 x ลบ1ใช่ไหมตัวนี้ก็เหมือนกัน x x บวก1 x ลบ1ตัวนี้ก็ x x บวก1 x ลบ1เห็นไหมเทค ตลอดทั้งสมการแล้วมันจะตัดได้ตัวนี้ตัดปรับ ตัวนี้ตัดได้ครับตัดได้แค่ x ตัดได้แค่ x ตัวนี้ตัด ตัวนี้ตัดได้แค่ x บวก1ตรงกลางตัวนี้ตัดได้แค่ ทางขวา x ลบ1นะครับมาดูต่อตัวที่เราได้คือ x กำลัง2บวก 2x บวก3จับเท่ากับ ตัวที่เหลือของเราคือ a x บวก1 x ลบ1 a x บวก1 x ลบ1บวก b ตัวที่เหลือคือ bx แล้วก็ x ลบ1แล้วก็เหลือ c บวก c cx แล้วก็ x บวก1โอเค พอเราได้ตัวนี้ปุ๊บทำไงต่อ เราอาจจะต้องหา a b c โดยการแทนตัวแปร x นะครับ แทนอะไรดี สมมติผมลองแทน x เป็น0สมมติถ้าผมแทน x เป็น0ปุ๊บ0 0แทน x เป็น0ไอเนี่ย0พอตอนนี้เป็น0ปุ๊บ b เป็น0หาย แทน x เป็น0ปุ๊บ c หายถูกไหม b หาย c หายหาอะไรได้เพราะฉะนั้นเริ่มจากแทนค่า x เป็น0ครับ ขออนุญาตขยับ โอเคเอาประมาณนี้ก่อน แทนค่า x เท่ากับ0ช่วยกันนะครับพอผมแทน x เป็น0ปุ๊บเหลือเลขอะไร เหลือเลขอะไร เลข3ใส่เลข3จับเท่ากับ แล้วก็ a นะครับแทน x เป็น0ปุ๊บ0บวก1เป็นดีมาก1แทน x เป็น0 0ลบ1เป็นตัวนี้จะเป็นลบ1แล้วก็บวก b บวก c แทน x เป็น0ปุ๊บ b หาย c ก็ทำไมหายเหลือแค่นี้นะครับไม่เหลือโดนตัดทิ้งนะครับแล้วไงต่อถ้าจะเขียนจริงๆก็ b หาย c หายเราก็หา a ได้นะครับอันนี้ก็จะกลายเป็น a เท่ากับลบอะไร a เท่ากับลบอะไรได้แล้ว a เท่ากับลบ3แค่นั้นเองได้ค่า a แล้วพอเราได้ a ปุ๊บเราก็อาจจะต้องแทนตัวอื่นนะเพื่อหา b หา c ลองแทน x เป็นลบ1บ้างทำไมต้องลบ1อ่ะก็ผมอยากตัดอยากหา b บ้างถ้าผมแทนลบ1ปุ๊บแทนลบ1 a เป็นอะไรถ้าผมแทนตัวนี้เป็นลบ1ปุ๊บลบ1บวก1เป็นเลข0เจอ a ก็0เลยจบถ้าผมแทน x เป็นลบอะไร ถ้าผมแทน x เป็นลบ1ปุ๊บลบ1บวก1เป็น0คูณ c c ทำไม หายเพราะฉะนั้น แทน x เป็นลบ1ปุ๊บ ไม่เป็น0ลบ2ถูกไหมหา b ได้เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะแทนค่า x เท่ากับลบ1มาเราจะ แทนค่านี่เอาทีละตัวเลย เจออะไรก่อน x กำลังอะไรx กำลังสองก็มันก็จะเป็นลบ1กำลังสอง บวกกับ2คูณกับลบ1แล้วก็บวก3ถูกไหมเจอเท่ากับก็ใส่เท่ากับ อันนี้พอแทน x เป็นลบ1ปุ๊บ a ทำไมหาย ใช่ไหม a หายต่อมามาดู b แทน x เป็นลบอะไร ลบ1อันนี้ก็แทน x เป็นลบ1ลบ1ลบ1ใช่ไหม แล้วก็ c แทน x เป็นลบ1ปุ๊บลบ1บวก1 c เป็น0เจอ0คูณ c ก็เป็น0 c หายเหลือแค่นี้ เราจะมาหาอะไรครับ หา b อันนี้ก็เป็น1ใช่ไหมอันนี้2คูณลบ1เป็น ลบ2บวก3คิดเลขธรรมดาอันนี้โอ้โห ก็ เอาธรรมดาก่อน b ลบ1คิดตัวข้างใน ลบ2นะครับ ตัวนี้คิดเลขธรรมดา1บวก3เป็น4 4ลบ2เป็น ดีมากเป็น2จับทางนี้ ลบลบคูณลบเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้น 2b ได้แล้ว b 2ดึงมาข้างหน้า 2b ลบคูณลบเป็นบวกก็คือ 2b จะหา b b ค่าเท่ากับ ย้าย2ไป หาร2หาร2เป็น1 b เท่ากับ1ได้ b แล้ว พอหา b แล้วเราอาจจะต้องหา c นะครับ c ถ้าหา c เราก็ต้องลองแทนค่าดูอ้าวต้องตัด a ตัด b ทิ้งถูกไหม ทำยังไง ก็ถ้าอยากตัด a อยากตัด b อ้าวต้องแทนเป็น1ไงถูกไหมถ้าแทน x เป็น1ปุ๊บ b หายแทน x เป็น1ปุ๊บ a ก็ทำไม หายเพราะมันเป็น0นะครับก็เลยหา c ได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการแทนค่า ต่อนะครับ แทน ค่า x เท่ากับ1แทนค่าตัว นี้ ใช่ไหม ค่อยๆทำ1กำลัง2บวก2คูณ1บวก3จะเท่ากับ พอแทน x เป็น1ปุ๊บ a 1ลบ1เป็น0 a ทำไมหายต่อมามาดู b แทน x เป็น1ปุ๊บ1ลบ1เป็น0 b หายเหลือ c c c ติดไว้ x เป็น1แล้วก็แทน x เป็น1 1บวก1ตามตัวนี้เลยนะครับ คิดเลขธรรมดา อันนี้ก็1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6ทางซ้ายเป็น6อันนี้ก็1บวก1เป็น2 2คูณ4ก็เป็นอะไร2 4ย้าย2จากคูณเปลี่ยนเป็น หาร4มีค่าเท่ากับ นั่น เรารู้ A รู้ B รู้ C แล้วเราจะเตรียมตอบในหน้า ถัดไปนะครับ นิดเดียวมันเหลือนิดเดียวเองมันทัดเดียวเอง โอเค เราจะเริ่มตรงไหนเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ ก็ดังนั้น จุดๆเอาตัวนี้มาลอก อะไรนะ x กำลัง2บวก 2x บวก3หารด้วย x x บวก 1x ลบ1จะเท่ากับ จำไว้ไอตัวนี้เขาเรียกว่า ฟังก์ชัน ตรรกยะ อีกอันนึงคืออะไร ก็ตัวนี้ถูกไหมผมก็มาลอกปกติ a หาร x บวก b x บวก1บวก c หารด้วย x ลบ1เอาตัวนี้มาลอกนะครับตัวนี้ก็คือเศษส่วนอะไรนะ เศษส่วนย่อย เอาไอ้ที่เราหามาเมื่อกี้เอามาแทน ตัวไหนบ้างมี A มี B แล้วก็มีอะไร มี C เริ่มเท่ากับ A ของเราคือลบอะไร A ของเรา เราก็ใส่ A เท่ากับลบ3หาร x แบบนี้ใช่ไหมB เอาใส่บวกก่อน B ของเราคือ1ใส่1หารด้วย x บวก1บวก c ของเราคือเลข3หารด้วย x ลบ1เสร็จแล้ว นี่คือเศษส่วนย่อยนะครับ แต่ถ้าจะเขียนให้ดีกว่านี้ทำได้ไหมได้นิดเดียวก็แค่ดึงลบออกมาอย่างนี้3อยู่อย่างนี้ แล้วก็บวกกับ1ส่วน x บวก1บวกกับ3หารด้วย x ลบ1แค่นี้ ขออนุญาตขยับนะครับ ตัวนี้ของเราในตัวอย่างที่2นะครับ การ integrate ทำเหมือนเดิม จำได้ไหม integrate ยากไหม ยากไหม ยาก integrate ให้ดูนะครับ integrate ก็ตัวนี้ก็คือเราจะ integrate ตัวนี้ทำอย่างนี้ครับ x กำลัง2บวก 2x บวก3หารด้วย x x บวก x x ลบ1ใช่ถ้าเป็นฟังก์ชันตรรกยะมันยากเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวนี้ นี่ก็กลายเป็น integrate ลบ 3x แล้วก็บวกกับ1ส่วน x บวก1เอามาบวก กับ3หารด้วย x ลบ1 dx จำได้ไหมไอตัวนี้ กลายเป็นตัวนี้ มันมาทั้งก้อนแบบนี้เลยเห็นไหมที่เราทำนะครับ แล้วเราก็ take จำได้ไหมแล้วเราก็ take ทีละตัวแบบนี้ integrate ลบ3ส่วน x dx ใช่ไหม บวก integrate 1ส่วน x บวก1 dx แล้วก็บวก integrate 3หารด้วย x ลบ1 dx มี3ก้อน แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยว่าดึง step เหมือนเดิมลบค่าคงที่3ค่าคงที่ต้องดึง ไปไหน ลบ3 integrate 1ส่วน x diff ไส้ของมันคือ diff x หาร diff x เป็นเลข ดีมาก เป็นเลขหนึ่งบวก ไม่มีค่าคงที่ integrate 1ส่วน x บวก1ไส้ของมันคือ diff ไส้คือ x บวก1หารด้วย1ถูกต้อง แล้วก็ บวก integrate เอ้ยค่าคงที่มีไหมมีดึง3ออกมา integrate 1ส่วน x ลบ1 d d อะไร ไส้ของมันคือ x ลบ1 diff ไส้ x ลบ1คือ1นะพอเราได้โครงสร้างมันปุ๊บนะครับ เราก็จะได้เป็น ลบ3 integrate 1ส่วน x d x บวก integrate 1ส่วน x บวก1 integrate diff ไส้ x บวก1บวก3 integrate 1ส่วน x ลบ1 diff ไส้ x ลบ1เข้าฟอร์ม สังเกตดูว่ามันไปเข้าฟอร์ม integrate 1ส่วน u du เท่ากับ ln อะไร ln absolute u นะครับ บวก c นะครับ มันเข้าฟอร์มนี้หมดเลยทั้ง3ก้อนเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้ว ขยับ โอเค ก็จะได้เป็นลบ3 ln x บวก ln x บวก1บวก3 ln x ลบ1บวก c เสร็จ อันนี้ integrate ให้ดูเฉยๆนะครับ เสร็จตัวอย่างที่ 2